สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกับผมนะครับธงชัยเบนซินเล็กสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะเพื่อที่จะไปล่องเรือตีปลาชะโดกันนะฮะไปดูกันครับว่ามันจะได้ไหม <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับธงชัยเบนซินเล็กสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมา ตีปลาชะโดครับที่ เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโซนทางด้านอำเภอบ้านฝางนะครับ นี่ครับ กับเรือลำเก่งนะฮะที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นจากก้อนโฟมทั้งก้อนนะฮะก้อนใหญ่ๆนะฮะแล้วก็หุ้มด้วยไฟเบอร์กลาส ย้อนดูคลิปได้ครับในช่องผมได้ทำการสร้างเรือลำนี้นะฮะ ก็มีเครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์ครับ เพิ่งมาถึงครับท่านผู้ชม เครื่องยนต์ที่เราจะลงวันนี้ก็คือเครื่องนี้ครับ เครื่อง 411 ครับผมท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับว่ามันจะติดไหม ไม่ติดครับท่านผู้ชม
แม่หมาใหญ่มาก
โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะทำการรับประทานอาหารนะฮะแล้วก็ค่อยเอาเรือลง แล้วเราก็จะเลาะ
อหย่างเนาะ
หมาใหญ่มาก
ข้างฝั่งไปนะครับตีชะโดกัน
เออใหญ่มากก็บ่ค่าดอก
ก็จะมีปลากระสูบด้วยนะฮะนี่ขึ้นกำลังขึ้นเลย น้ำขึ้นครับโอ้โห ปลา คงเยอะน่าดูโอเคครับเดี๋ยวรับประทานอาหารก่อนเดี๋ยวไปเจอกันในน้ำ นะครับกินข้าวแล้วก็จะเอาเรือลงโอเค กินข้าวก่อนลุย บรรยากาศ วานทะเลครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้น
ไม่เห็นเนี่ย
แม่
มา
มันนี่ มากิน
พ่อ
เดี๋ยว หลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จกินข้าวแล้วครับกินข้าวเสร็จเราก็ จะเอาเรือลงกัน น้ำครับขาดไม่ได้ น้ำดื่ม เดี๋ยว เชือกเข้าไว้ทั้งนี้ก็ได้เด่น
แม่ด้วยมาก
ดียุบรุษตอนค้นมาก เดี๋ยว
เป็น
โอเค
อย่าไป โอเค เต็มคาราเบล
เดี๋ยวตัดก่อน
เอาข้างหลังให้
มันจะ
ยก
เดี๋ยวให้บอกไงมันจะ
เอาเด้อ หนึ่งสองสาม
หนักบ่หนักบ่
บอลบ่เดี๋ยว น้องยืน
เออ
คอยคอย
เบาๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆตรงนี้ไปตรงนี้
คอยทางที่น้ำนะ
มันขึ้นหนัก มันขึ้นหนัก
ไหนคือว่าไปเอาชูชีพไหน
จะไปเอาอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเพิ่งฟังได้ไหน
เอากระเป๋านักเรียนบักในตีนะกระเป๋านักเรียน
ไม่
สีกันนู่น
ไม่
นายไปเอาชูชีพนายไหม
เราเอามาแล้วนะ
ใส่เลยนะใส่มาใส่
พ่อรู้ว่าจะถอดเกิบไว้นี่ น้องเขาถอดเกิบไว้นี่ละ
จะไปใกล้น้ำหลาย พี่แม่ เอาขึ้นมาไว้แก่ๆพี่
มันคือสูงแต่
ใส่มาแม่ ใส่ชูชีพ
ยังร่นสักเดี๋ยวมาสูง
เอาว่างไว้นั่น
ใส่ชูชีพ
เอาไม้น้ำเนี่ย เอาไม้น้ำ
ไปเอาเองก่อน
บักเบนมันอยากไปปล่อยให้แน่นอนอปล่อยบักเบนให้แน่
ไปเสี่ยงไปข้อ
ปล่อยคอมันเลยเผื่อมันปวดท้าย ปล่อยมันโลด
หาบางที
เออ
นั่นที่นี้ นั่น แม่คือ
มันก็หูแล้วฮะ
ว่ากระเป๋าเบส
มาแล้ว
หลุดมือกูไปออกไปพุ่นซะ
เห็นเล่น
มันจะหลุดด้วย ลามไปก็
อยู่
นี่หลุดออกไป ไม่ได้ออกมา
ไปนี่
ที่เรานั่ง
ปิดไป
ไปเรื่อยให้พวกในไทยบัดนี้
ปวดขาเลย มา ไม่ใช่ไป
เดี๋ยวไปดูเนาะ
ว่าจะใส่อันไหนอันนี้เจ๊ ก็อันนี้ของเจ๊เข้าใจรู้ใจ ใส่ หาหน่อยมาเจ๊ ของแม่ได้ตก2,000เบ้ย เด็กสองขั้นละ2,000อันนี้จะหาร้อยแล้วเนาะ
ด้วย
หลอกลวกใส่
กระเป๋าไว้นี่กระเป๋า
ไม่ใช่หรอ ของพ่อสายชะโดย่างนี่เล็กแน่นี่นาย
เนาะเนาะ
ขึ้นบนรัดลุย ปลาชะโดสุดยอด สายเหล็ก นี่คือสายเหล็ก
มันเป็นเหล็กอยู่ติ
ดูดแล้ว
เดี๋ยวนะ
ได้ดีๆเห็นเลี้ยงเว้ย
เป็นพลาสติกด้วยนี่
ถอดรถ
เพื่อนไม่แห้งเลยว่ะ โอ้โอ้ โอ้ เพื่อนก็แห้งแท้
แห้งอยู่ติ แห้งอยู่ติสนิท นาทะเลพ่อลง
พ่อพ่อพ่อมึง
พ่อเอา พ่อเอานี่
ย่านเด็กน้อยเหยียบขั้นเบ็ดกับฟองกัน
ฮะในรถครับ
มา
เรียกก็ได้ได้บอกว่ายังก่อน
เอาโคตรเสียงไหม
ในรถ
เฮ้ยเคียงเลี่ยแหม่ไปเอามัน
วันนี้
เนาะ ถังน้ำมันก็ถ้าได้เอาแม่อยู่
ป้าของเขาเป็นเรือค่ายักษ์ของแท้
นี่สต็อปไปก่อนก็ได้นี่ ลืมเติมน้ำมันก่อน เอา ยังก็ติ่งรู้แต่ไหน บักไหนมึงคือบ่จับเบ็ด โอเคครับ ลุย let's go.